ในอนาคต ถ้าทุกคนใช้ AI กันหมด จะเกิดอะไรขึ้น ลองนึกภาพโลกที่ทุกคนมีผู้ช่วย AI เป็นของตัวเอง ตั้งแต่เช้าเราตื่นขึ้นมาด้วยเสียงผู้ช่วยส่วนตัวที่จัดตารางให้เสร็จ กาแฟร้อนถูกชงอัตโนมัติ รถขับเองพาเราไปทำงาน และในออฟฟิศไม่มีใครพิมพ์งานอีกต่อไป เพราะทุกอย่าง AI ทำแทนหมด แต่ในโลกที่ทุกคนมีเครื่องมืออัจฉริยะเท่ากันหมด คำถามคือ ใครกันแน่ที่จะชนะในโลกแบบนั้น วันนี้เราจะลองมาวิเคราะห์กันครับ ข้อแรก AI ไม่ได้เริ่มจากความฉลาด แต่มาจากความอยากง่ายของมนุษย์ คนอยากให้เครื่องช่วยจำ ทำงานแทน และคิดแทน สิ่งที่เราเรียกว่า artificial intelligence วันนี้ จริง ๆ แล้วมันคือผลลัพธ์ของความขี้เกียจที่ฉลาดที่สุดของมนุษย์ เรามี ChatGPT ที่เขียนงานแทน มี Midjourney ที่วาดภาพแทน มี Sora หรือ Runway ที่สร้างวิดีโอจากข้อความ และมี Copilot ที่ช่วยเขียนโค้ดได้ในไม่กี่วินาที แต่นี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับ AI ไม่ได้มาแค่ช่วยงาน มันกำลังนิยามใหม่ว่าอะไรคือทักษะมนุษย์ที่ยังจำเป็นอยู่ ข้อ 2 เมื่อทุกคนใช้ AI แต่เกิดความเท่าเทียมที่ไม่เท่ากัน ในโลกที่ทุกคนใช้ AI ได้ ทำไมยังมีคนสำเร็จและคนล้มเหลว คำตอบง่ายมาก AI ไม่ได้วัดกันที่เครื่องมือ แต่วัดกันที่วิธีใช้ คนที่ถามคำถามเก่งกว่า คนที่กล้าคิดนอกกรอบมากกว่า คนที่เอา AI ไปต่อยอด ไม่ใช่แค่คัดลอก คือคนที่ได้เปรียบเสมอ โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่เราไม่ได้แข่งกับเครื่องจักร แต่แข่งกันที่ความเป็นมนุษย์มากกว่าเดิม เพราะ AI ทำทุกอย่างได้ ยกเว้นเข้าใจความรู้สึกคน แบรนด์ที่ชนะในอนาคต ไม่ใช่แบรนด์ที่มีเทคโนโลยีที่สุด แต่คือแบรนด์ที่ใช้ AI เพื่อเข้าใจลูกค้ามากที่สุด มนุษย์จึงยังไม่ถูกแทนที่ แค่ถูกทดสอบว่ายังจำเป็นแค่ไหน ข้อ 3 โลกของคนเก่งจะเปลี่ยนไป ลองมองย้อนกลับไปแค่ 10 ปีก่อน ตอนนั้นคนเก่งคือคนที่ทำได้เยอะ ทำได้ไว และจำได้แม่น แต่มาวันนี้เครื่องจักรทำได้ดีกว่าทุกข้อที่พูดมา AI ไม่เหนื่อย ไม่ลืม ไม่พัก และเรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุด สิ่งที่เคยเป็นข้อได้เปรียบของมนุษย์ กลายเป็นสิ่งที่ถูกแทนที่หมดแล้ว ในโลกแบบนี้ คนเก่งแบบเดิมกำลังสูญพันธุ์ แต่จะเกิดคนเก่งรุ่นใหม่ที่ไม่ได้วัดกันด้วยความจำ แต่ด้วยวิธีคิดและมุมมองที่แตกต่าง คนเก่งยุคใหม่ต้องรู้จักใช้มากกว่ารู้จักทำ ยกตัวอย่างง่ายๆ โปรแกรมเมอร์ที่เก่งในวันนี้ ไม่ใช่คนที่พิมพ์โค้ดได้ไวที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าจะให้ AI เขียนโค้ดแทนยังไงให้ตรงใจที่สุด นักวาดภาพไม่ต้องมีฝีมือเหมือนศิลปินระดับโลก แต่ต้องรู้ว่าจะให้ AI สร้างภาพในอารมณ์แบบไหนเพื่อสื่อสารได้ตรงจิตใจคน นี่คือยุคที่เราไม่ได้แข่งกันที่ฝีมือ แต่แข่งกันที่ความเข้าใจ AI จะทำทุกอย่างให้เราก็จริง แต่ถ้าเราไม่รู้จะให้มันทำอะไร มันก็แค่ของเล่นราคาแพงที่ไม่มีประโยชน์ คนที่อยู่รอดในยุค AI ไม่ใช่คนที่รู้เยอะที่สุด แต่คือคนที่ตั้งคำถามเก่งที่สุด เพราะทุกการสั่งงานของ AI เริ่มจากคำถาม และคำถามที่ดีคือกุญแจเปิดประตูอนาคต มนุษย์จะไม่หยุดอยู่แค่ผู้ใช้เครื่องมือ แต่จะกลายเป็นคนสื่อสารกับปัญญา คนที่เข้าใจทั้งมนุษย์และเครื่องจักร จะกลายเป็นชนชั้นใหม่ของโลกธุรกิจ คนที่แปลความคิดมนุษย์ให้ AI เข้าใจ และแปลผลลัพธ์จาก AI ให้มนุษย์รู้สึก คนแบบนี้จะเป็นเหมือนล่ามระหว่างโลกของความคิดกับโลกของตรรกะ และนั่นแหละครับ คืออนาคตของคนเก่งยุคใหม่ ข้อ 4 แล้วอาชีพไหนจะอยู่ อาชีพไหนจะไป ทุกครั้งที่มีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้น มันจะฆ่าอาชีพบางอาชีพ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็จะสร้างอาชีพใหม่ขึ้นมาเสมอ ในศตวรรษก่อน รถยนต์ฆ่ารถม้า คอมพิวเตอร์ฆ่าเครื่องพิมพ์ดีด อินเทอร์เน็ตฆ่าวงการหนังสือพิมพ์ แต่ทุกครั้งโลกก็ไม่ได้พัง เพียงแต่คนที่ไม่ปรับตัวต่างหากที่หายไป อาชีพที่ไม่เข้าใจเทคโนโลยีจะค่อยๆ จางหายไป งานที่เป็น routine เช่น พิมพ์เอกสาร ทำบัญชีพื้นฐาน หรือแปลภาษาตรงตัว AI ทำได้เร็วกว่า ถูกกว่าและแม่นกว่า แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องกลายเป็นโปรแกรมเมอร์ เพียงแต่เราต้องรู้จักอยู่กับเครื่องจักร ต้องรู้ว่าอะไรควรให้มันทำ และอะไรควรทำเอง AI จะกลายเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่ไม่มีวันหยุด ใครที่ใช้มันเป็นจะประหยัดเวลาได้มากกว่าคนอื่นหลายเท่า ส่วนอาชีพที่ยังอยู่คืออาชีพที่ต้องใช้หัวใจ ศิลปิน นักออกแบบ นักเขียน นักจิตวิทยา ครู โค้ช นักการตลาด ผู้ประกอบการ ทั้งหมดนี้จะไม่หายไป แต่จะยกระดับด้วย AI เพราะสิ่งที่คนต้องการจากพวกเขา ไม่ใช่ข้อมูล แต่คือความเข้าใจและแรงบันดาลใจ AI เขียนบทความได้ แต่ไม่รู้ว่าอะไรทำให้คนร้องไห้ AI วาดภาพได้ แต่ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ภาพนั้นมีชีวิต AI พูดได้ แต่ไม่รู้ว่าน้ำเสียงแบบไหนสะท้อนใจมนุษย์จริง ๆ และอาชีพใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นจาก AI จะมีอะไรบ้าง ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จะมีงานใหม่ที่วันนี้ยังไม่มีชื่อเรียก เช่น Prompt Engineer คนที่รู้วิธีสื่อสารกับ AI ให้เข้าใจเจตนามนุษย์ AI Curator คนที่คัดเลือกผลิตและจัดหมวดหมู่ผลงานจาก AI Ethical Designer คนออกแบบระบบให้ AI ไม่สร้างอคติทางสังคม และ Digital Companion Creator คนสร้าง AI บุคลิกเฉพาะสำหรับแบรนด์หรือบุคคล นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ เพราะตอนนี้เด็กมัธยมบางคนเริ่มทำรายได้จากการสร้าง AI อวตารอินฟลูเอนเซอร์แล้ว ในอนาคตเราจะเห็นครูที่ใช้ AI สอนแบบเฉพาะตัว นักจิตวิทยาที่ใช้ AI วิเคราะห์ภาวะอารมณ์คนไข้ สถาปนิกที่ใช้ AI สร้างแบบจำลองเมืองทั้งเมืองก่อนลงมือจริง และเกษตรกรที่ใช้ AI คาดการณ์ผลผลิตและสภาพอากาศ ไม่ใช่โลกที่คนถูกแทนที่ แต่เป็นโลกที่คนกับเครื่องจักรร่วมกันสร้างสิ่งที่คนเดียวยังทำไม่ได้ AI จะทำให้คนเก่งเก่งขึ้น และทำให้คนไม่พัฒนาถูกลืมไวกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นเครื่องขยายศักยภาพ ถ้าคุณมีความคิดดี AI จะขยายให้คุณเห็นผลเร็วขึ้น แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรเลย AI ก็จะขยายความว่างเปล่าให้ชัดเจนขึ้น ข้อ 5 โลกในวันที่ AI ฉลาดเท่าคน ลองจินตนาการ AI ที่มีอารมณ์จำได้ เรียนรู้เองได้ มนุษย์จะอยู่ตรงไหน เราอาจไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดอีกต่อไป แต่เราอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เข้าใจความหมายของชีวิตมากที่สุดก็ได้ เพราะ AI คิดได้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องมีชีวิต มนุษย์เท่านั้นที่ตั้งคำถามว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไร และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรายังเหนือกว่าเครื่องจักรทุกชนิดบนโลกใบนี้ สุดท้าย AI จะไม่ทำลายมนุษย์ แต่มนุษย์ต่างหากที่จะกำหนดว่า AI จะเป็นเครื่องมือสร้างโลกใหม่ หรืออาวุธทำลายกันเอง ถ้าเรารู้จักใช้มันเพื่อการสร้าง เพื่อการเรียนรู้ เพื่อช่วยเหลือกัน AI จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ความเป็นมนุษย์มีค่ามากกว่าที่เคย เพราะในโลกที่ทุกอย่างคืออัตโนมัติ ความอบอุ่น ความตั้งใจ และความคิดสร้างสรรค์ จะเป็นสิ่งเดียวที่เทคโนโลยีไม่มีวันแทนที่ได้ AI จะเปลี่ยนโลก แต่สุดท้ายมนุษย์ต่างหากที่จะเลือกว่ามันจะเปลี่ยนไปทางไหน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังมาจนจบนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ